สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มา พามาข้างนอกบ้านอีกแล้วนะครับ เย็นๆก็มาออกกำลังกายให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะมีเรี่ยวมีแรงนะครับในการเชียร์ทีม ลิเวอร์พูลของเราต่อไป วันนี้มันก็ วันพฤหัสเนาะกลางสัปดาห์บางทีก็ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาพูด กับทุกคนนะครับ เอางี้เลยกันนะมีข่าวใหญ่มาหนึ่งข่าวนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆวันนี้ นะครับ ก็ มีการนะครับเลือกตั้ง นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย นะ เนื่องจากวาระคนเก่าหมดไปนะครับ คุณสมยศ บิ๊กออสนะ ดูแลวงการฟุตบอลไทยมา8ปีก็หมดวาระไปจึงต้องมีการเลือกตั้ง กันใหม่ในวันนี้นะครับแล้วก็เลือกสำเร็จแล้วด้วยนะฮะได้นายกคนใหม่แหละผมว่าทุกคนนี่ น่าจะ ไม่พลิกโผนะ ตัวเต็งมีอยู่คนเดียวแล้วก็ได้ตามนั้นด้วยนะครับคะแนนเสียงที่ลงนะครับ มีทั้งหมด73คะแนนนะครับ ผู้ชนะนี่ได้ไป68คะแนนเลย นะครับ ขาดไปอีกไม่กี่คะแนนนะครับก็ถือว่าเป็นเอกฉันท์เนาะ เราก็ได้นายกสมาคมฟุตบอลนะครับหลังจากก่อตั้งกันมาเนี่ย108ปีนะ คนนั้นก็คือ คนที่คุณคิดนั่นแหละนะครับมาดามแป้งนะครับคุณนวลพรรณ ล่ำซำนะครับ ผู้หญิงเก่งนะครับก็ไม่พลิกโผเป็นไปตามคาดนะครับชนะไปด้วยคะแนนเอกฉันท์ ตอนนี้ก็มาดูนะครับ ถึงแม้จะชนะไปแล้วเนาะแต่ก็มาดูดีกว่าว่าใครนะครับมีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงบ้างเนาะ ในการคัดเลือกนายกสมาคมฟุตบอลนะครับที่เขามีสิทธิ์ลงคะแนนก็คือเป็นตัวแทนของทีมฟุตบอลนะครับ ที่แข่งขันในระบบลีกในประเทศเรานี่แหละ นะครับ ลีกระดับที่1นะครับก็ตัวแทนทุกทีมเลยนะครับก็มีสิทธิ์ลงคะแนนได้1เสียง ลีกลำดับที่2ของประเทศนะครับก็ตัวแทนทุกทีมนะครับมีสิทธิ์ลงได้1เสียงนะครับแล้วก็ไปถึงระดับลีกดิวิชั่น3ของไทยก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละโซนเนาะภาคเหนือ5ทีมภาคใต้5ทีมตะวันออก5ทีมตะวันออกเฉียงเหนือ5ทีมนะแล้วก็ภาคกลางอีก5ทีม นี่ก็มีสิทธิ์นะครับในการลงคะแนนเสียงนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นทีมในระดับสมัครเล่นนะครับได้แก่ชนะเลิศแล้วก็รองชนะเลิศ ก็จะได้ลงคะแนนมี2เสียงนะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล ลีกสมัครเล่นฟุตบอลชายฟุตบอลหญิงลีกสมัครเล่นฟุตซอลหญิง นะครับคนที่ได้ แชมป์จะได้ลงเสียงแล้วก็อีกอันก็จะเป็นฟุตบอลชายหาดนะครับ รู้สึกจะเป็นชายมั้งนะครับทีมแชมป์กับรองแชมป์ก็ได้ลงคะแนนเสียงนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไป ของคะแนนนะครับที่มันเกิดขึ้น68เสียง นะครับจาก73เสียง ครับทีนี้ก็ สรุปก็คือได้นายกคนที่18นะของประเทศไทยนะครับ หลังจากก่อตั้งมา108ปีนะครับ และเป็นนายกสมาคมฟุตบอลหญิงคนแรกของประเทศไทยแต่ถ้านับทั่วโลกเนี่ย ก็เป็น1ใน7นะครับของนายกสมาคม ฟุตบอลในระดับประเทศนะที่เป็นผู้หญิงนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยความรู้สึกของเราเนาะที่เป็นแฟนบอลชาวไทยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ อะไรใหม่ๆมันก็รู้สึกดีเนาะมันมีการ เปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปในทางที่ดีหรือไม่ดีนะครับแต่ก็ดีกว่าที่เราจะย่ำอยู่กับที่เนาะเพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยของฟุตบอลไทยนะครับหลังจากที่มันบูมมากๆเลยนะครับเมื่อประมาณสัก10กว่าปีก่อนเนี่ย ฟุตบอลลีกของเราบูมมากนะครับก็ ทำให้ประชาชนกองเชียร์เนี่ยมีส่วนร่วมเนาะเกือบทั่วทั้งประเทศแต่หลังจากนั้นมันก็ ด้วยการบริหาร หรือการจัดการที่ผ่านมาเนาะในยุค ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันไปทำกันอีท่าไหนอะนะก็ ความนิยมในบอลลีกก็ลดลงมูลค่าในการ ถ่ายทอดสด ฟุตบอลในประเทศก็ลดลง จากระดับพันล้านเหลือแค่เป็น10ล้านและแถมหาดูไม่ได้ด้วยนะปัจจุบันเนี่ย นะครับแล้วไอหาดูไม่ได้เท่าไหร่ไม่ค่อยมีคนดูด้วยสินะอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของตัวเองเนาะตัวเองก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่ รู้ลึกรู้ละเอียดอะไรเรื่องฟุตบอลไทยขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ชอบดูฟุตบอลโดยเฉพาะฟุตบอลต่างประเทศนะพรีเมียร์ลีกเนี่ยฟุตบอลไทยมันก็อยู่ในสายเลือดนะช่วงนั้นบูมก็ไปบูมกับเขาแต่ก็ไม่ได้เชียร์อะไรเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นอยู่ต่างจังหวัด แต่ก็ดู ในการเล่นนะฝีเท้ารายการ แข่งขันกันในช่วงฟุตบอลลีกที่ผ่านมาก็มีความรู้สึกสนุกเนาะแล้วก็มันก็ ตื่นเต้นไม่แพ้กับบอลเมืองนอกเนาะแต่หลังจากนั้นมันก็ซึมเซา มาตรฐานอะไรมันก็ลดลงมานะครับ แล้วก็มันก็ทำให้ส่งผลถึงทีมชาติด้วย นักเตะเองขนาดมีนักเตะที่ ได้ไปเล่นต่างประเทศเนาะอย่างเจชนาธิปอุ้มธีรทร นะครับได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเจลีกมีบางคนก็ไปเล่นถึงยุโรปก็มีนะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันทีมชาติเราก็ยัง เหมือน มันไม่พัฒนามันก็ ย่ำอยู่กับที่นะอยู่ในระดับอาเซียนนี่แหละนะครับยังไปเสนอหน้าในเวทีระดับเอเชียแบบ เป็นตัวเต็งๆไม่ได้นะที่จะไปเบียดกับเขา นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของ แฟนบอลนะแต่ก็ดีใจนะครับที่มีการ เปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือเนาะของผู้บริหารของสมาคมฟุตบอล นะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง ทีนี้ เรามาช่วยกันคิดดีกว่าเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะให้นายกสมาคมคนใหม่เนี่ยเขาช่วยปรับปรุงในเรื่องใดมั่งเนาะ ของแล้วก็จะพัฒนา วงการฟุตบอลไทยไปในแนวทางไหนนะอันนี้ก็เป็นคิดกันมา ง่ายๆนะอันนี้เป็นความคิดของผมแล้วกันเนาะ พอดีก็เพิ่งทราบข่าวแล้วก็เรามาเล่าให้ ผู้ชมได้ฟังเนาะ ถ้าสำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ยมันก็มีหลายมุมนะครับในการที่เราจะพัฒนาเพื่อให้ฟุตบอลไทยเนี่ยกลับมาฮิตกลับมามีชื่อในระดับเอเชียแล้วก็ลุ้นไปถึงการเข้าไปสู่บอลโลกเนาะ หนึ่งเลยเรื่องทีมชาตินะครับ ก็คงจะต้องหาลูกน้องนะหา คณะ กรรมการคณะทำงานมาเนี่ยให้มัน ต้องคัดตัวกันหน่อยเนาะหนึ่งอาจจะเป็นผู้มีประสบการณ์นะครับในวงการฟุตบอลไทยเนาะแล้วก็มีความเก่งความชำนาญมีความสามารถในการบริหารนะครับมาช่วย รวมถึง นอกจากคนที่มีอายุมีวุฒิภาวะก็ต้องหาคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับที่จะหาแนวทางพัฒนาใหม่ๆเนี่ยให้มัน ได้ระดับมาตรฐานแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ก้าวไกลเป็นระดับโลกได้เนี่ยก็ คุณ มาดามแป้งเองเนี่ยก็อยู่ในแวดวงธุรกิจก็น่าจะรู้นะครับในการที่เราจะ ถ้าเหมือนบริษัทก็ต้องตั้ง CEO เนาะ ตั้งประธานตั้งกรรมการตั้งฝ่ายเทคนิคฝ่ายบริหารฝ่ายประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้นะครับ ต้องดูคัดตัวมาดีๆนะครับเอารูปแบบในการบริหารของบริษัทที่ประสบความสำเร็จนะเอามาใช้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องดูว่าจะปรับเปลี่ยนได้มากน้อยแค่ไหนนะในโครงสร้างของการบริหารเนาะหนึ่งเลยนะครับหาทีมงานบริหารที่ดีนะครับที่ น่าฝากความหวังได้สอง ยกเลิกระบบเส้นสายนะครับในการคัดตัวนักฟุตบอลนะครับแล้วก็ให้มันมีความโปร่งใส นะครับในการหาตัวแทนทีมชาตินะครับ ที่จะเข้าไปเล่นนะครับเป็นตัวแทนของคนไทยไปแข่งในเวทีนานาชาติต่างๆเนี่ยถ้าระบบการแข่งขันมันเป็นไปอย่าง ยุติธรรมเป็นไปตามฟอร์มของนักเตะเนี่ยผมว่านักเตะเนี่ยเขาก็จะมีกำลังใจเนาะรีดฟอร์มตัวเองออกมาในการเล่น ระดับลีกเนี่ยในให้กับสโมสรเนี่ยนะครับพอ ตั้งใจเล่นดีเนี่ยแล้วก็มีชื่อติดทีมชาติเนี่ยมันก็เป็นเกียรติประวัติของตัวเองแล้วก็ ของวงตระกูลด้วยนะก็เนี่ยครับถ้าสร้างความโปร่งใสแล้วก็ระบบคัดเลือกที่มันชัดเจนนะ รวมถึงการโค้ชเนี่ยก็เอาให้แน่นะครับว่าจะให้ใครแนวทางการทำทีมเนี่ย มันควรจะเป็น ไปในทางเดียวกันนะทุกระดับนะครับ ว่าทีมชาติไทยจะเล่นระบบอย่างไร นะครับมันก็ได้หาตัวนักฟุตบอล หรือว่าระบบทีมสโมสรเองเนี่ยบางครั้งเขาก็ได้ช่วย support ได้นะครับในเรื่องแผนการเล่นที่มัน support กับทีมชาติไทยด้วยนะครับ รวมถึงไประดับอายุ 21 อายุ 20 ระดับเยาวชนเนี่ยมันต้องวางแผนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่างนั้นเนี่ยให้เป็นระบบจะดีมากเลยนะครับ 3 เรื่องอะไรดีล่ะ ก็ ต้องทำฟุตบอลลีกในประเทศให้มันฟื้น ขึ้นมานะครับได้รับความนิยมเหมือนเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะทำได้ในแนวทางไหนเพียงแต่ว่า1เลยเนี่ยเงินทุนในการสนับสนุนทีมต่างๆในระดับ ดิวิชั่นต่างๆเนี่ยมันก็ควรจะชัดเจนเนาะแล้วก็หางบประมาณมาคอย support เนี่ย นะครับ ก็ต้องลองดูว่าจะหาได้อย่างไรนะครับมีระบบในการช่วยเหลือแต่ละทีมเนี่ยให้สามารถอยู่รอดได้มีสามารถทีมทำทีมได้ไม่ต้องหวังจะต้องใช้เงินของเจ้าของสโมสรอย่างเดียวเนาะอย่างนั้นมันก็ มันมีแต่เสียนะคนทำเป็นเจ้าของสโมสรน่ะทำไปก็ไม่ได้ตังค์ไม่ได้กำไรสุดท้ายก็ไม่ไหวนะครับ มันก็แย่ นะครับ ก็ หาระบบงบประมาณเงินทุนให้ชัดเจนเนาะในการสนับสนุนแต่ละภาคส่วนแต่ละระดับ สโมสรดิวิชั่นทีมชาติเนี่ยมันต้องมีเกณฑ์ตายตัวไปเลย เล่นแล้วได้เบี้ยเลี้ยงเท่าไหร่ นะครับทีมระดับลีกเนี่ยจะได้เงินสนับสนุนทีมเท่าไหร่นะครับรวมถึงวางมาตรฐานในการ สร้างสนามนะครับหรือปรับปรุงสนามเนี่ยอย่างน้อยมีสนามระดับประเทศที่ดีๆสักหนึ่งสนามนะครับเป็นสนามฟุตบอล โดยเฉพาะนะครับแล้วก็งบส่วนต่างๆเนี่ยก็ไปช่วยในทีมระดับภูมิภาคต่างๆนะครับให้เขาพัฒนาเกี่ยวกับสนามการแข่งขันเนี่ยให้มันมีมาตรฐานมากขึ้นนะครับ ให้มันมีระบบ การดูแล การเก็บค่าตั๋ว อะไรเนี่ยมันจะได้เก็บได้ในราคาที่พอเหมาะพอสมนะแล้วก็ทำให้ทีมนั้นมีกำไรนะครับ4แล้วครับ เรื่องอะไรดีนะเมื่อกี้คิดไว้ พอเรามาทำตั้งแต่ระบบการบริหารนะครับหาทีมงานนะระบบลีกของเราระบบเยาวชนของเราแล้วนะครับ ก็ระบบลีกเอากลับมาให้ได้เนี่ยครับอันนี้ก็คงเป็น แนวคิด เบื้องต้นเนาะที่พอจะคิดได้ช่วงนี้ถ้าสามารถพัฒนาตรงนี้แล้วก็ทำให้มันเป็นมาตรฐานได้เนี่ยผมว่ามันก็จะ น่าจะพลิกฟื้นเนาะเพราะว่าแฟนบอลชาวไทยยังไงซะก็ไม่หนีไปไหนแล้วครับคอยสนับสนุนฟุตบอลไทยกันอยู่แล้วเนาะ นะครับก็ ใช่ คือในการพัฒนาแต่ละภาคส่วนบางครั้งเนี่ยถ้าใช้ระบบราชการเนี่ยมันก็จะโบราณเกินไปนะครับ ก็อาจจะต้องหาทีมงานในการจัดการทั้งส่วนอีเวนต์ต่างๆนะการประชาสัมพันธ์แล้วก็การสร้างภาพลักษณ์ของลีกเนี่ยอาจจะต้องใช้ระดับบริษัทที่เขามีความชำนาญเนาะในการที่เขาเคยไปช่วยสร้างลีกในประเทศต่างๆเนี่ยถ้ายอมเสียตังค์ตรงนั้นมาช่วย ผมว่ามันก็ดีนะในการสร้างแบรนด์ฟุตบอลไทยให้มันแข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็ อันนี้เป็นแนวคิดเบื้องต้นแล้วกันนะครับก็ลองเพื่อนๆลองช่วยกันดูแล้วกันว่านายกคนใหม่เนี่ยเขาจะมาช่วยดูช่วยปรับปรุงพัฒนาในส่วนไหนได้บ้างได้ดีขึ้นขนาดไหนในช่วงที่เขา รับหน้าที่นะครับก็ หวังว่าจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะ ก็ วันนี้ก็คงจะประมาณเท่านี้นะครับสุดท้ายก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ <laughs> เหมือนเดิมนะครับ ช่วยมาออกกำลังกายดูแลสุขภาพกันละกันนะครับช่วงนี้โดยเฉพาะแฟนหงแดงก็ เมื่อวานก็บอกไปแล้วนะลดความหัวร้อนลงนะครับกลับมาใช้ชีวิตปกติกลับมาเชียร์ทีมเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวชัยชนะมันก็กลับมาทำให้เราสบายใจเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เรายังลุ้นแชมป์กันอยู่ถึง4แชมป์นะครับก็ สู้กันต่อไปเป็นกำลังใจให้กันวันนี้ยังไงก็ ไปก่อนแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันครับช่วงนี้ยอดไม่กระเตื้องเลยผู้ติดตามก็ไม่กระเตื้องเลยไม่เป็นไรครับทำเพราะใจรักนะครับแต่ถ้าช่วยกันได้ก็ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะขอสัก100 ซับนะครับเหลืออีก30 ซับช่วยๆกันหน่อยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ